สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNE Gamer ครับผม และนี่คือเกม Sniper Elite V2 Remastered นะครับผม ภารกิจที่ 10 ครับ ภารกิจสุดท้ายละ โอเค โอกาสสุดท้ายของผมที่จะต้องจัดการไอ้ฟูฟ ที่เทียการ์เทนอะไรวะ สักอย่าง airstrip แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ เวลาโดยประมาณ 6:45 ใช่ไหม ผมมีเวลาไม่มาก เพื่อที่จะหยุดวูฟ ผมต้อง ไปที่ ใจกลางเมืองของเบอร์ลิน อะไรวะ แปลไม่ออกว่ะ โอเค ก็หลักๆก็คือเราต้องไปจัดการไอ้วูฟแหละ โอเคปะ เหมือนเดิมครับ ไม่มีเปลี่ยน เอาตามนี้แหละ ไม่ต้องเซต ไม่ต้องอะไรเลย โอเค ด่านนี้เหมือนน่าจะมีเสียง ระเบิดมั้งนะ ถ้าจะไม่ผิด ตัวนู่นไง มาร์กไม่ทัน เฮ้ย เสียงระเบิดมาละ เอา sniper ก่อนเลยนี่ มันอันตราย
Можно подумать, у нас был выбор. А я вижу, война не убила твое чувство юмора.
1 2 3 ลองหลับ เอาไอ้นี่ก่อน ตายซะ เรียบร้อย เจาะปาก หลับยาวเลยทีนี้ sniper เสียงระเบิดนะ การหายใจ ยิง เฮ้ย ไม่ตาย อะไรวะ มึงไม่ได้ใส่หมวกเหล็กนะเว้ย เชี่ยแม่งรู้ตัวละ อะไรวะ ยิงนัดเดียวไม่ตาย โอเค มันไม่เห็นเรา เดี๋ยว กลับเข้าที่กัน มันโยนระเบิดว่ะ มันไม่เห็นเรานะ มันจำได้แค่ว่าเราอยู่ตรงนั้นอยู่ เดี๋ยว มันไม่เดินมาว่ะ มาร์กไว้เลย การหายใจ ยิง ตาย เรียบร้อย โอเคมันหาย alert ละ
Снайпер.
เฮ้ยนี่ไง ยัง
Он где-то здесь.
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่ ส่งกระสุนไป เรียบร้อย
Ищите лучше.
เฮ้ย
Теперь не уйдешь, блин.
มันเห็น เดี๋ยวรอเสียงระเบิด
Смотрите в оба!
ไม่มีมุมยิงว่ะ แม่งเดินไปเดินมา
Найдите его!
เฮ้ย ไม่มีจังหวะ ไม่มีมุมยิง มาแล้วมาแล้วมาแล้วการหายใจ เฮ้ย โอ้ย
Продолжайте искать!
ตายยากเนาะพวกมึงเนี่ย
Ну-ка покажи, снайпер. Он где-то здесь.
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน การหายใจ ยิง เรียบร้อย เฮดช็อต สวย
Продолжайте искать!
ไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา
Ищите лучше!
ยิงแม่งนี่ เรียบร้อย แม่ง บวกเหล็กก็ไม่ได้ใส่ ยิงหัวไปเสือกไม่ตาย
Ты точно где-то здесь!
ลงข้างล่าง
Смотрите в оба!
รีโหลดซะ
Я найду тебя!
ตายซะนี่ หนึ่งตัว มีอีกไหม เห็นแค่นี้ว่ะ ไปไหนหมดวะ มีตัวเดียวเหรอ รอจังหวะ มันอยู่หลังรถบรรทุกว่ะ อันนี้ไง เจอละ 1 2 3 3 ตัว ตัวที่3โอ้ตอนนี้ที่เห็นคือ3ตัว การหายใจยิงเอ้าปิดรั้ว เออ นั่นแหละ ส่งกระสุนไป headshot นี่ เฮ้ย sniper mark ไว้ก่อน รอเสียงมาละ การหายใจ เอ้า อีก แม่งเสือกย้ายตำแหน่ง การหายใจ ยิง เรียบร้อยเข้าปาก อยู่หลังรถบรรทุกว่ะ นั่นไง เห็นละ เห็นละ ออกมาละ ยิงแม่งเลยด้วยกัน เสียเวลา ยิงเลย ไป ส่งกระสุนไป เรียบร้อย ตาย ออกมาละ การหายใจ ยิง กระสุนพุ่งเข้าไป นั่นแหละหัวแตก ไปดีกว่า อะไรวะ โอ้ ลังปืนกลครับ การหายใจ ยิง เป้านิ่ง ยิงง่าย เรียบร้อย เฮ้ย เหมือนเห็นตัวหนึ่งเดินผ่าน ใช่ไหมวะ อ๋อ ใช่จริงด้วย มันนอนอะไรฮะ นอนอะไรตรงนี้
Я так хочу вернуться домой.
หนึ่ง สอง เฮ้ย เออ นั่นแหละ อีกหนึ่งตัว เรียบร้อย
Война.
ปีนขึ้นไป เอ๊ะ ข้างหน้าหนึ่งตัว ปาหินล่อ
Что такое?
ไปดูดิ เฮ้ยทำไมเดินทางนี้ทำไมมึงเดินมาทางนี้ฮะ เจ็บ โอเคครับทางสะดวก ไม่มีใครมากวนละ เดี๋ยว ทำไมขึ้นสัญลักษณ์เมื่อกี้วะ หรือกูคิดไปเองวะ อีทีนี้ตายท่ายาก <laughs> ไงบนเก้าอี้ เอ๊ะ อะไรวะ ช่างแม่งครับไปละ วางดักไว้หน่อยแล้วกัน กันไว้ก่อน รถถัง กันหายใจ ยิง ลืมรถถังกันเลย นั่นแหละ เรียบร้อย ทางซ้ายหนึ่งตัว ไม่มีมุม มาร์กไว้ก่อน
Солдат убит.
มาร์กไว้ ไม่มีมุมยิงว่ะ
Смотрите в оба!
มาร์กไว้ การหายใจยิงแม่งเลย ไม่ต้องรอเสียงระเบิดแล้ว นั่นแหละ สองตัว อ้าว มันหลบก่อน
Он где-то прячется. Я знаю, что ты где-то здесь.
เห็นแสงเห็นแสงนั่นไงเห็นไฟกระบอกปืน
Никому не уснуть.
มาร์กไว้เลย การหายใจยิงแม่งนี่ เรียบร้อย เดินออกมาดิวะ
Я тебя найду.
แม่งไม่ออกมาวะ ไม่มีมุมยิงเอ๊ะยิงได้ไหมวะ ไม่ได้ครับ ติดที่อะไรไม่รู้ Sniper อยู่นู่น เราไม่มีมุมยิงนะ มันก็ไม่มีเหมือนกัน การหายใจ ยิง นี่ พุ่งไป นั่นแหละ สวย หัวแตก ทีนี้เดี๋ยวเราลงข้างล่าง ลงเลยดีไหม นู่นไง 1 2 การหายใจ ยิง ไป ส่งกระสุนไป นั่นแหละ สวย มาอีก นี่ไง วิ่งไปวิ่งมา ไปไหน กั้นหายใจแล้วก็ยิงซะ ไป พุ่งไป เรียบร้อย อยู่ตรงนี้แหละปลอดภัย ยิง นี่ นั่นแหละกลางกระบาล ไม่มีมุมยิง ไปละ นั่นแหละสวย เข้าปากครับ โอเค ไปดีกว่า sniper ข้างบน มันไม่มีมุมยิงเรา จัดการ sniper เฮ้ย เดี๋ยว ยิงแม่ง รำคาญ การ sniper เฮ้ย ไม่โดน ยิงไหล เออ นั่นแหละ เออ ตายซะ อะไรวะ ไม่เห็นว่ะ อุ๊ย sniper นี่ไง นี่ไง ไปไหนวะ เห็นแต่ไหล หามุมยิงก่อน ได้ละ ยิงเข้า scope ไม่ต้องละ การแม่งเลย เล็งเข้าเบ้าตา เรียบร้อย เบ้าตาแตก เฮ้ย เออ นั่นแหละ ตายซะ เรียบร้อย โอ้ย กระสุนตก กระสุนตบเกรียน เกรียนแตกเลย เฮ้ย ตาย นี่ หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคครับ วิ่งได้ ไปที่ข้างบน ไป วิ่งขึ้นไปข้างบน นี่ไงเป้าหมายของเรา คิดว่าจะหนีกูพ้นหรือไงฮะ ไป ปีนขึ้นไป ปีน มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ปีน มา มึงจะไปไหน ฮะ เดี๋ยวรอ ไหนวะ ยิง ยิง นั่นแหละ สวย เรียบร้อยครับ กระสุนพุ่งเข้าไป ขัดซีน เรียบร้อย เจาะเข้ากลางหัวใจ รถพลิกคว่ำเลย ได้ยินเสียงกระดูกหักด้วย แค่โดนยิงแม่งก็ตายแล้ว เรียบร้อยครับ จบภารกิจ
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945,
การปะทะของเบอร์ลิน
when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Chuikov of the Red Army.
จบลงในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1945 เวลา 8:23 แล้วก็ อะไรวะแปลไม่ออก
Within a few days, the war ended,
หลังจากนั้น
but
2-3 วัน
already
สงครามก็จบลง
a new war was beginning, the Cold War,
แต่ยังไงก็เถอะ สงครามครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น
and I was its first soldier.
สงครามเย็น และผมคือทหารคนแรก จบภารกิจนะครับผม โอเค ก็จบแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโปรเจกต์เกมหน้านะครับผม ก็สำหรับ ตัวเกมนี้นะครับผม Sniper Elite V2 ก็ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ภารกิจแรกจนภารกิจสุดท้ายนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆ ก็สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย